สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาดูสินค้าใหม่นะครับ เป็นสินค้าเข้ามาใหม่นะครับ ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้เป็น เครื่องยนต์ เป่าลมนะครับผม ใช้งานก็คือเครื่องเป่าลมนะครับ แต่เป็นแบบเครื่องยนต์ที่เป็นแบบ สะพายหลังนะครับ เป็นงานสำหรับเป่าใบไม้นะครับผม ก็เป็น โมเดลก็คือ PEB หกห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจังหวะนะครับผม ก็กำลังอยู่ที่ สองจุดแปด เอช พี นะครับผม น้ำหนักทั้งหมด สิบเอ็ด กิโลนะครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในนะครับ ว่าเป็นไงครับผม ก็มีหลายๆคนถามหาเครื่องเป่าลมนะครับผม ราคาถูกนะครับผม ก็อุปกรณ์ก็มีครบนะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบให้ดูนะครับว่าเป็นไงนะครับ มันจะเป็นเครื่องสองจังหวะนะครับ รอบก็จะเร็วนะครับ พวกนี้ นะครับดูหน้าเครื่องครับ รุ่น พี วี หกห้าศูนย์ น้ำมันก็สามารถเติมได้ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับผม เป็นคาร์บูเรเตอร์เป็นแบบไดอะแฟรมนะครับตัวนี้ รูปร่างก็สวยนะครับ ข้างบนคืออะไร ข้างบนน่าจะเป็นกองนะครับนี่ กองอากาศ ต่อเลยนะครับผม นี่ก็คือเครื่อง เป่าลมนะครับเดี๋ยวมาประกอบท่อดูนะครับ ส่วนราคาผมอยากขึ้นไว้ใต้คลิปนะครับผม ก็เหมาะสำหรับ งานปอกใบไม้นะครับ ก็คือเวลาตัดหญ้าแล้วก็ไม่ต้องกวาดนะครับใช้ตัวนี้เป่าเลย หรือว่าใบไม้ที่หล่นตามพื้นปูนนะครับผมภายในบริเวณวัดหรือว่าสถานที่กว้างๆนะครับผมก็ ใช้ตัวนี้ ทำงานได้เลยนะครับผม มาดูสเปคเครื่องยนต์นะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์สองจังหวะนะครับ หกสิบสามจุดสาม ซีซีกำลัง สองจุดหนึ่ง กิโลวัตต์นะครับ ก็คือ สอง จุดแปดห้า แรงม้านะครับรอบสูงสุดก็ทำได้ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ความจุน้ำมัน หนึ่งจุดห้า ลิตรแล้วก็ น้ำหนักรวมทั้งหมดนะครับ สิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับผม ก็ท่อก็จะมีประกอบมา สองส่วนนะครับ มียาวแล้วก็สั้น นี่คือวิธีใส่สายสะพายนะครับก็ล็อกตัวนี้นะครับผม ครับประกอบเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ท่อก็ยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับหนึ่ง นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะ ลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับ คลิปรีวิวสินค้านะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมช่องเครื่องมือช่าง เค เค ซี นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ